นี่ ก็คดีของกำนันป๊อนะฮะกำนันป๊อนั้นเป็นหนึ่งในสี่นะฮะของ
ครับ
ผู้ต้องหาคดีที่เกี่ยวข้องกับทางการเมืองนะฮะที่
ครับ
ที่ถือว่าเป็นเป็นคนดังนะฮะก่อนหน้านี้ที่เคยถูกจับกุมไปแล้วแล้วก็พ้นโทษมาแล้วแล้วท่านตอนนี้ท่านก็บวชเป็นพระอยู่
อืม ครับ
ก็คือพระละเกียรตินะฮะ
อ๋อ
เออ
ตอนนั้นก็คงจะจำกันได้เป็นคดีเกี่ยวกับเรื่องของการทุจริตยา
ครับ
ครับ
นะฮะคนที่สองก็คือกำนันเปาะนี่แหละฮะที่ถูกจับกุมได้ในที่สุดนะฮะแล้วเป็นสองคนที่ถูกจับได้อีกสองคนที่ยังจับไม่ได้นะฮะ ก็มีวัฒนาอัศวเหมนะฮะอดีตรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทย แล้วก็เป็นประธานที่ปรึกษาพรรคเพื่อแผ่นดินนะฮะ ก็หลบหนีไปสองคดีคดีทุจริตโครงการบ่อบำบัดน้ำเสียคลองด่าน คดีนี้ศาลฎีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองนะฮะ ได้มีคำพิพากษาออกมานะครับ แล้วก็อีกคดีหนึ่งนะครับก็คือคดีทุจริตจัดซื้อที่ดินคลองด่านนะครับ
อืม
สองคดีนี้ศาลก็มีคำพิพากษาออกมาแล้วเช่นเดียวกันนะฮะ เราเห็นคุณวัฒนาอัศวเหมครั้งสุดท้ายเนี่ยก็นู่น ยี่สิบเก้า มิถุนายนปี ห้าหนึ่ง ใน งานแต่งงานลูกชายของพลเอกสนธิบุญยรัตกลิน นะฮะ
อืมแล้วก็หนีไป
แล้วก็หนีไปนะ
แล้วก็ไปปรากฏตัวตอนที่ไปเปิดวัดอะไรไหม
ที่ ที่จีนน่ะ
ที่จีนใช่ไหม
ใช่
วัดไทยอะไรสัก
เออ
วัดไทยที่จีน
เออ
ใช่
เป็นประธานเปิดงาน
เป็น เป็นประธานเปิดงานเลย
ประธานฝ่ายฆราวาส
ประธานเลย
แล้วก็มีคนถ่ายภาพเนี่ยออกมาปรากฏตามสื่อด้วยนะ
นะฮะ
ปีที่แล้วนะ
ใช่ใช่
ปีห้าห้า
อืม
ครับ
คุณวัฒนาอีกคนหนึ่งใคร
ใช่ครับ
อีกคนหนึ่ง
แหมทำท่าเหมือนไม่รู้
มีคุณท่านบอกอีกสองคนเหรอ
มีสองคน
ก็คุณวัฒนาคนหนึ่ง
อีกคนหนึ่งก็คือพันตำรวจโททักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรี
โอ้โห
อยู่ในกลุ่มนี้ด้วยเหรอ
โอ้ย
อยู่ในกลุ่มนี้ด้วยนะฮะ
ครับ
โอ้ยนึกไม่ถึงเลยลืมไปเลยนะเนี่ย จริงๆนะเออเออใช่คุณทักษิณ
เป็นเป็น เป็นข่าวอยู่ทุกวันจะลืมได้ยังไงเป็นข่าวอยู่ทุกวัน
เออโอ้
เออ
จำคุณวัฒนาเนี่ยจำได้
อืม
จำคุณทักษิณได้ไหม
จำได้เนี่ยพอคุณพูดนึกออกละ
นึกออก
เออจะเป็นคนนี้ก็หนีนะ
เป็นเป็นคดีทุจริตซื้อที่เป็นคดีซื้อที่ดินรัชดา
เออ อืมอืมอืม
นะฮะ เมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคมปี ห้าหนึ่ง นะฮะศาลฎีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองพิพากษาจำคุกทักษิณชินวัตรเป็นเวลาสองปี
ครับ
ที่ยอมให้พจมานชินวัตรเมียตัวเองเนี่ยนะฮะประมูลซื้อที่ดินย่านถนนรัชดาภิเษกจากกองทุนเพื่อการฟื้นฟูและพัฒนาระบบสถาบันการเงินมูลค่า เจ็ดร้อยเจ็ดสิบสอง ล้านบาท เพราะผู้ร้องเนี่ยเห็นว่าอาจจะไม่ถูกต้องเพราะคุณทักษิณเป็นเจ้าหน้าที่รัฐมีอำนาจในการกำกับดูแลหน่วยงานของรัฐไม่สมควรทำสัญญากับหน่วยงานของรัฐนะฮะซึ่งรวมถึงคู่สมรสด้วยนะครับ ในจำนวนผู้หลบหนีโทษตามคำพิพากษาของศาลฎีกาทั้งหมดเนี่ยนะฮะ มีเพียงคุณทักษิณคนเดียวที่ขออนุญาตศาลออกนอกประเทศแล้วก็ถือโอกาสหลบหนีคดีโดยที่ไม่ยอมมารายงานตัวต่อศาลตามกำหนดในวันที่ สิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด นะฮะ
อืม
ฉะนั้นทั้งสี่คนที่หนีคดีไปเนี่ยศาลฎีกาอ่านคำพิพากษาลับหลังจำเลยทุกคดี
ครับ
แล้วคุณทักษิณเนี่ยก็มีคดีอีกเยอะ
นี่ฮะ มีคดีอีกเยอะ
ที่แขวนเอาไว้ใช่ไหม
ใช่ฮะ แต่ก็อย่าไปคาดหวังว่า คนหลังนี่จะถูกตำรวจจับง่ายๆ
เออ
เพราะขนาดถึงขนาดมีตำรวจเดินทางไปให้ประดับยศเขายังไม่จับเลย ก็จะจะไปหวังอะไรให้ตำรวจมาจับ
ใช่ไหมเขาก็นับถือกันเป็นพี่เป็นน้องอ่ะ
ครับ
ใช่ไหม
จริงๆวันนี้มันมีรายงานข่าวของ นิวยอร์กไทมส์ นะที่พูดถึงกรณีของคุณทักษิณ
เออ ยังไงฮะ
อืม
นิวยอร์กไทมส์เนี่ยได้เผยแพร่รายงานข่าวนะครับบอกว่า ความจริงแล้วเนี่ยคุณทักษิณเนี่ยยังคงมีอำนาจในการบริหารประเทศภายใต้รัฐบาลคุณยิ่งลักษณ์อยู่นะฮะโดยใช้วิธีการติดต่อสื่อสารผ่านทางเว็บไซต์สังคมออนไลน์ต่างๆไม่ว่าจะเป็น สกาย หรือว่า ไลน์ มาเพื่อสั่งการและกำหนดนโยบายต่างๆของประเทศ
อืม อืม
นิวยอร์กไทมส์บอกอีกนะครับว่าการตัดสินใจทางการเมืองครั้งสำคัญสำคัญของพรรคเพื่อไทยในการปกครองประเทศไทยหนึ่งปีครึ่งที่ผ่านมาส่วนใหญ่เป็นการตัดสินใจของคุณทักษิณทั้งสิ้น
อืม
แม้ว่าเขาจะเดินทางไปทั่วโลกโดยใช้เครื่องบินส่วนตัวแต่ก็ยังสามารถติดต่อกับเหล่าบรรดารัฐมนตรีผ่านโทรศัพท์หลากหลายเบอร์ส่งข้อความผ่านสื่อสังคมออนไลน์ต่างๆทั้ง สกาย นะอาจจะเรียกได้ว่าเป็นการปกครองผ่าน สกาย
อื
โอ้โหปกครองผ่าน
ม
สกาย
คือนายกตัวจริง
เออ
ปกครองประเทศผ่านสกาย
ผ่าน สกายก็เลยไม่ต้องกลับประเทศไม่ต้องกลับมารับโทษในคดีคอร์รัปชัน
อืม
รายงานของ New York Times ยังบอกยังบอกนะครับว่าการที่คุณทักษิณเนี่ยร่วมในการประชุมครม.ประจำสัปดาห์ผ่านสกายเนี่ยก็เลยทำให้เกิดคำถามว่าเอาตกลงเนี่ยใครเป็นนายกตัวจริงของไทยกันแน่ ซึ่งที่ผ่านมาคุณยิ่งลักษณ์เนี่ยก็ย้ำมาตลอดว่าตัวเองเนี่ยเป็นนายกตัวจริง
อืม
แล้วก็อ้างเหตุที่ว่าพี่ชายที่ร่วมหารือด้วยเนี่ยเป็นการให้กำลังใจสนับสนุนด้านกำลังใจเท่านั้นไม่ได้เกี่ยวข้องอะไร
เออ
อืม
นิวยอร์กไทมส์ยังอ้างคำพูดของสมาชิกระดับสูงของพรรคเพื่อไทยว่าต้องคอยโทรศัพท์ปรึกษาปัญหากับคุณทักษิณอยู่เสมอ
อืม
บอกว่าเนี่ยตอนนี้ก็ติดต่อกับเขาอยู่ตลอดโลกนี้เนี่ยเปลี่ยนแปลงไปแล้วโลกไร้พรมแดนแล้วไม่เหมือนเมื่อร้อยปีที่ต้องติดต่อผ่านโทรเลขถ้ามีปัญหาอะไรเราจะโทรหาเขา นี่เป็นการโค้ดคำพูดของสมาชิกพรรคเพื่อไทยที่ให้กับสื่อต่างประเทศ
อืม อืม
เนี่ยฮะ
อืม
ก็ดูแล้วกันนะว่า สื่อต่างประเทศเขายังรู้อ่ะ
ครับ
รู้ว่าประเทศนี้ทุกวันนี้เนี่ยบริหารงานโดยใครเขายังรู้เลย
อืม
อย่างนี้เหมือนกับโอ้โหเหมือนกับไม่ให้เกียรตินายกยิ่งลักษณ์เลยนะ
นั่นน่ะสิ
เหมือนเห็นนายกยิ่งลักษณ์เป็นเป็นหัวหลักหัวต่อ
หมายถึงเขาพูดเรื่องจริง
อืม
มันมันแรงเกินไปนิวยอร์กไทม์พูดอย่างนี้มันก็ดูแบบโอ้โห
แต่นิวยอร์กไทม์รายงานออกมาแบบนี้เนี่ยโอ้โหมันมันทั่วโลกนะ
ใช่
อืมอืม
เออ
นิวยอร์กไทม์ โอ้แบบเปิดเผยแบบแล้วก็มีโค้ดคำพูดสมาชิกระดับสูงของพรรคเพื่อไทยด้วย
ใช่
ใช่
นึกไม่ถึงเลยนี่นึกเป็นอีกเรื่องหนึ่งที่ผมนึกไม่ถึงเลยนะ
เหรอ นึกไม่ถึงว่าจะมีเรื่องแบบนี้เกิดขึ้นในประเทศเราเหรอ
นึกไม่ถึงว่าประเทศเราเนี่ยมันจะปกครองกันง่ายถึงขนาดที่แบบเออมีนายกตัวหลอกนายกตัวจริง
เหรอ
และนายกตัวจริงอยู่เบื้องหลังแล้วก็แบบปกครองโดยผ่านสกายกับไลน์อุ๊ยได้ละ
อืม
ประเทศนี้ปกครองคือตัวตัวจริงไม่ต้องอยู่
ไม่ต้องอยู่
เอ้าโหนี่แบบนี่มันมันจอมขมังเวทชัดๆ <laughs> เฮ้ยนิวยอร์กไทม์รู้ได้ไงวะเนี่ยมันโอ้โหแบบอย่างนี้ นี่ผมภาวนาว่าข่าวเนี่ยอย่าให้นายกยิ่งลักษณ์รู้นะ
ทำไมอ่ะ
เหรอ
โอ้โหแกก็เจ็บช้ำน้ำใจสิแกประชุมครมทุกทุกวันอังคารแกนั่งเป็นอย่างเงี้ย
อืมอืม
แล้วนิวยอร์กไทม์มารายงานแสดงว่ารัฐมนตรีแต่ละคนเนี่ยก็ไม่ได้ไม่ได้เห็นแกเป็นเป็นนายกสิ
อืมอืม
เก็บไว้เลยอย่าเราต้อง
ช้าไปแล้ว
เราต้องให้เกียรติ
ช้าไปแล้ว
นายก
ดีดีไม่ดีเลยนะนิวยอร์กไทม์อาจจะโดนข้อหากลายเป็นพวกจ้องล้มรัฐบาล
อ้าว
โอ้แรงอ่ะแรงมาก